สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นเคสกับฟิล์มนะครับผมของรุ่นของรุ่น Redmi Note สิบ ห้าG นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้อ่าเครื่องเก่าแล้วนะครับ ฟิล์มเฟิร์มอะไรแตกหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เคสอันนี้ก็เป็นเคส อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันจะแตกไปแล้วเห็นไหมอ่าสักพักหนึ่งนะครับโทรศัพท์เราในรุ่นเก่าๆนะครับ บางทีอ่ะแค่เปลี่ยนเคสเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยโหเหมือนได้เครื่องใหม่เลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูหน่อยว่าข้างในเป็นไงบ้างนะครับ เยินมากไหมอือหืออ๋อเนี่ยของเก่าก็เป็นแบบทรงแบบนี้นะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยเดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับ อ่าโอเค ทุกคนเนี่ยอันนี้เครื่องเก่า นะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ยังยังได้อยู่นะครับ ตัวเครื่องยังไม่มีปัญหาอะไรแบตเบิดอะไรพวกนี้ยังใช้ได้ดีหมดทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนฟิล์มนะครับ เปลี่ยนฟิล์มแล้วก็เปลี่ยนเคสกันดูนี่เคสเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาแกะเคสรีวิวเคสให้ดู นะครับ ว่ามัน อันนี้มันยังไม่รู้ว่ามันเป็นแม่เหล็กหรือว่ามันเป็นกาวสองหน้านะครับนี่เคสเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับ สวยดีคือตอนที่ ในในหน้าร้านเขาอะตอนที่เขาแปะโฆษณาก็จะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ออกมาเป็นหลุดได้แบบนี้นะมันไม่ได้เป็นที่ตัวของเคสเขานะครับ อันเนี้ยเพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสีที่มันติดอยู่กับตัวเคสอะใช้ไปสักพักหนึ่งมันลอกหลุดออกหมดนะครับเขาเลยทำแยกมาแบบนี้เออมันก็อยู่ได้นานไงมันก็ไม่ลอกไง มันก็จะเป็นสีอย่างนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้กันอันเล็ก มันเป็นกระจกนะทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนลักษณะของขาตั้งนะครับ นี่เป็นกระจกส่องแบบนี้นะครับแล้วก็เออเนี่ยเปิดมาเป็นขาตั้งได้ นี่อ่าทำเป็นขาตั้งได้เวลาที่มันติดอยู่กับหลังโทรศัพท์แบบนี้นะครับเออน่าจะเป็นกาวสองหน้านะแกะตรงนี้ออกมาได้นะครับนี่นี่ที่แกะอยู่ตรงนี้ก็จะมีที่แกะเล็กๆนี้อยู่ดึงออกมานะครับอ่าข้างหลังเป็นกาวนะครับอ่าใช่อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวมาแปลงร่างกันเปลี่ยนฟิล์มแล้วก็เปลี่ยนเคสนะครับเคสนี้เจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองทุกคนเนี่ยได้กระจกแล้วเป็นแบบขาตั้งแบบนี้นะครับส่วนฟิล์มก็ยี่สิบกว่าบาทอ่ะเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นฟิล์มฟิล์มกระจกอ่ะนะได้อะไรมามั่งอ่าได้ชุดอันนี้นี่ชุดชุดเปลี่ยนแบบนี้นะครับ Accessory Tool นี่ก็เป็นตัวฟิล์มอ่าตัวฟิล์มนะติดไม่ยากนะครับสมัยนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดติดตั้งก็จะเป็น มีผ้าเช็ดมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าตัวนี้ดูดฝุ่นนะครับ จะแปะๆเพื่อดูดฝุ่นออกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่เช็ดจะเป็นแบบแห้งกับแบบเปียกนะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยๆแงะฟิล์มออกกันทุกคน เนี่ยเอาเล็บจิกได้เลยนะครับ ค่อยๆแงะ ดึงออกได้เลยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเก่าผมเปลี่ยนเอ็มกันอันนี้นะครับ อ่าดึงออกมาแล้วแล้วก็ทำความสะอาดหน่อย นี่ให้ผ้าแห้งมาทำผ้าแห้งเขาเช็ดนะครับ อ่าทีนี้เช็คดูให้ดีนะครับ อย่าให้มีฝุ่นเล็กๆนะนะครับ ใช้ไอ้พวกนี้ พยายามเคลียร์เอาฝุ่นเล็กๆออกให้หมดนะครับผม ฝุ่นเนี่ยมันจะปลิวมากับลมนะครับ มันจะมาเรื่อยๆนะครับ ต้องคอยดูให้ดีก่อนจะติดฟิล์มลงไปนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเอาฟิล์มลงนะครับ ฝุ่นนิดนึงก็ไม่ได้ พยายามส่องดูมองดูในหลายมุมนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันจะมาเรื่อยๆ บางทีมันมากับลมมากับอากาศนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง พื้นที่ตรงไหนที่มันมีฝุ่นมีอะไรนะก็มีจุดให้ดึงตรงนี้นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีให้ดึงอยู่เห็นไหมนะครับ เนี่ยค่อยง้างออกมา ปล่อยให้เขาดูดได้เลย ฟืบ ถ้าสะอาดไม่มีฝุ่นนะ เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอาผ้าเช็ดออกไป ไล่ฟองอากาศ โอเค มีอยู่ มีอยู่เม็ดหนึ่งตรงนี้นะครับ เล็กๆฟองอากาศนะครับ เดี๋ยวมันก็บางทีเดี๋ยวบางทีมันก็ค่อยๆหายไปเองนะ อ่า เพราะว่าเราเช็คดูแล้วมันไม่มีฝุ่นนะครับเนี่ยหายไปแล้ว ค่อยๆถูนะฮะ เห็นไหม หายไปแล้วนะครับ อ่า กริปเลยนะครับ ตำแหน่งที่ติดเนี่ยนะครับ ดูจากในแบบเขาเนี่ย เขาติดแบบนี้กันทุกคน อ่า เขาเอาเปิดลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ นี้เราก็จะ ติด ลงมาต่ำๆนิดนึง เพราะว่าเวลาที่มันเปิดออกมา อ่า มันก็จะได้ดูเอาไว้ดูแนวตั้งได้ด้วยนะทุกคนแบบนี้เห็นไหมอ่า เอาด้าน เอาด้านที่เป็นบานพับเปิดเอาไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมติดอันนี้เข้าไปกับโทรศัพท์ก่อนดีกว่า เอา เอาใส่โทรศัพท์ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมา ติดตรงนั้นทีหลัง โอเค เรียบร้อยนะครับ โห กริบเลยนะครับ เหมือนเครื่องใหม่เลยเห็นไหม อ่า ดึงอันนี้ออก โอเคนะครับ อ่า นี่มีกระจกด้วยนะครับ อ่า โอเค ผู้หญิงอะใช้แบบนี้ดีนะครับ มีกระจกเอาไว้ส่องด้วย แล้วก็เป็นฟรุ้งฟริ้ง เป็นกากเพชรแบบนี้นะครับ อ่า นี่กันนี้ไง อย่าง อย่างที่บอกว่าติดถ้าเหลื่อมลงมาด้านล่างหน่อยเนี่ยนะครับ ตั้งแบบนี้ได้ เออ ดูให้เออ ได้ตั้งแนว วางตั้งได้จริงๆเนาะทุกคน เออ วางตั้งได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้มันจะแข็ง ตัวบานพับอะเขาค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะนั้นมันจะวาง วางมันจะดันเอาไว้ได้ประมาณนี้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ถ้ามันอยู่ลักษณะเงี้ย มันก็จะวางแนวนอนได้ด้วยนะครับ นี่วางแนวนอนได้นะ พร้อมกับวางแนวตั้งก็ได้นะครับ วางแนวตั้งก็ดันขึ้นมานิดนึง เออ ได้อยู่นะทุกคน เออ ได้ทั้งตั้งทั้ง ได้ทั้งตั้งทั้งนอนเลย นี่แนวตั้งนะครับ นี่วางแนว วางแนวตั้งก็ได้เห็นไหมนะครับ แล้วก็วางแนวนอนก็ได้แบบนี้ เออ โอเคนะครับ จะได้ จะได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะ ใครใช้โทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนฟิล์มนะครับ เปลี่ยนเคส ทำความสะอาดเครื่องซะหน่อยก็เหมือนได้เครื่องใหม่แล้วนะครับ กริปเลย สวยเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ